พับดอกเข็มกันจ้ามื้อนี้ใส่ริบบิ้นยาวสามสิบห้าเซน หลังจากนั้นพับลงมาสิบเซน แล้วก็ขึ้นฐานสี่ การขึ้นฐานสี่มื้อนี้ก็สิขออนุญาตรีไปแบบเร็วๆเนาะจ้า เพราะว่าเพื่อนๆส่วนมากก็สิเฮ็ดกันเป็นแล้วเนาะการขึ้นฐานสี่นี่ มีขั้นตอนที่ง่ายๆจ้า บ่ยุ่งยากบ่ซับซ้อนดอกดอกเข็มน่ะ หลังจากขึ้นฐานสี่เสร็จแล้ว เราก็สิขึ้นฐานดอกเด้อจ้า การขึ้นฐานดอกรูปแบบนี้ก็เหมือนเดิมจ้า โค้งริบบิ้นเข้าหาเจ้าของ แบบนี้จ้า โค้งริบบิ้นเข้ามาแล้วก็สอดใต้ฐาน เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้น โค้งริบบิ้นเข้าหาเจ้าของ นี่จ้า แล้วก็สอดใต้ฐาน ถ้าผู้ใดดึงยากก็สามารถใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบมาซอยดึงได้เด้อจ้า นี่จ้า โค้งริบบิ้นเข้าหาเจ้าของแบบนี้ หลังจากขึ้นฐานสี่เสร็จแล้ว ต่อไปเราสิมาเฮ็ดดอกชั้นแรกกันเด้อจ้า โดยพลิกริบบิ้นไปข้างหลังจ้า แล้วก็พลิกริบบิ้นเข้าหาเจ้าของ เฮ็ดเป็นโค้งๆแบบนี้จ้า นี่ ให้มันเป็นลักษณะปลายแหลมๆแบบนี้ ให้มันเป็นมุมแหลมนี่จ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลังนี่ค่ะ แล้วก็พลิกมาข้างหน้าแบบนี้ นี่จ้า เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า พลิกริบบิ้นไปข้างหลัง แล้วก็พลิกกลับมา แล้วก็พลิกมาข้างหน้า ให้มันเป็นมุมแหลมๆปลายแหลมๆแบบนี้จ้า ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากจ้า ดอกชั้นที่สองกับชั้นที่สามนี่สิเฮ็ดแบบเดียวกันเลยจ้า แต่ว่ามันก็สิมีพลิกแพลงแหน่นิดนึงจ้า ก็สิได้กลีบดอกข้างนอกเป็นลักษณะแบบนี้เด้อจ้า เราก็จัดให้มันเป็นเรียบร้อยจ้า ให้มันเป็นมุปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้สอดริบบิ้นเส้นยาวนี่จ้า ให้สอดกลับขึ้นไปค่ะ ก็สิมาโผล่อยู่กลีบดอกตรงนี้เด้อจ้า แล้วก็บีบริบบิ้น เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้นเลยจ้า สอดริบบิ้นกลับขึ้นไป อาจสิดึงยากแหน่ เราก็สามารถใช้แหนบหรือว่าอุปกรณ์คีบมาซอยได้ นี่จ้า สอดริบบิ้นขึ้นไปแล้วก็ดึงจ้า เราพับริบบิ้นให้มันหักพร้อมเด้อจ้า เพื่อริบบิ้นมันจะบ่ได้ย้อนกลับง่าย สอดริบบิ้นย้อนกลับขึ้นไป นี่จ้า เมื่อครบทั้งสี่เส้นแล้ว ให้หมุนริบบิ้นลักษณะแบบเก่าจ้า พลิกไปข้างหลัง แล้วก็หมุนมาข้างหน้า สอดลงใต้ฐานจ้า ใต้ฐานกลีบที่อยู่ข้างๆเลยจ้า พลิกไปข้างหลัง พลิกมาข้างหน้า นี่ลักษณะแบบนี้เลย ให้มันเป็นมุมแหลมๆคือกัน เฮ็ดไปให้ครบทั้งสี่เส้น สังเกตว่าเราสิม้วนลงกลีบดอกข้างๆเลยเด้อจ้า นี่ค่ะ ม้วนลงไปเลยจ้า สอดลงไปเลย ก็สิได้เป็นลักษณะแบบนี้จ้า ดอกเข็ม ต่อไปเราก็หาอุปกรณ์มาตกแต่งจ้า ใช้ลูกปัดสีทองขนาดหกมิลคือเก่า แล้วก็หากรรไกรมาตัดจ้า เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า นี่ดอกเข็มของเราน่ารักบ่จ้า